สวัสดีครับ ร้านเพชรประดับยนต์ครับ วันนี้เราอยู่กับ TRITON นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวล่าสุดเลย ตัวนี้รุ่น Top นะฮะ เราใส่ speed auto lock ครับ ก็คันนี้เปลี่ยนจออะไรไปด้วยนะครับ ก็ใส่พวก Wi-Fi ไปแล้วนะครับ สามารถทำได้นะครับ รุ่น Top ก็เอาออกได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูระบบไฟก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ มีแต่เบรกมือที่โชว์นะครับ ผมปลดเบรกมือก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ โอเค สังเกตจากเสียงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันพอดีมันไม่มีสัญลักษณ์สำหรับ เซ็นทรัลล็อกนะฮะ จะเป็นแบบนี้ครับ ผมใส่เกียร์ D นะครับผมก็เริ่มเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ล็อกแล้วนะฮะ ความเร็วก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ รถจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ผมทำการนะครับ ใช้เงื่อนไขแรกนะครับ คือเปิดประตูเพื่อให้คนนั่งข้างลงนะครับปึ๊บเปิดลงเองก็ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดสวิตช์เซ็นทรัลล็อกก่อนนะครับ พอเป็นแบบนี้นะฮะ เรา ขับรถต่อไปได้เลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องสั่งล็อก นะฮะ มันรีล็อกเอง นะฮะ เสร็จแล้วอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เราบิดเซ็นทรัลล็อกนะครับ ให้คนนั่งข้างลงนะครับ สักครู่นะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ระบบนำทางด้วยเสียง
ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วปิดประตูนะครับ ขับไปอีกหน่อยนึงนะครับ
กำลังค้นหาสัญญาณ จี พี เอส
เรียบร้อยล็อกแล้วนะครับ
กรุณารอสักครู่
เสร็จแล้วนะครับ เราจอดรถแล้วนะฮะ ใส่เกียร์ P นะครับปึ๊บ นะฮะ ดับกุญแจครับ เรียบร้อยนะครับ รถปลดล็อกให้นะครับ สตาร์ทครับ โอเคนะครับ ระบบเรียบร้อยทุกอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ